สวัสดีครับเพื่อนๆอุทัยพินิจนะครับผมจากเพจ เอ็มเพรส รีฟริกเจอเรชั่น นะครับวันนี้ลูกค้าเขาสั่งนะครับหัวขับรุ่นนี้นะนี่ ML 7420 A 800 8088นะครับ E นะ หัวขับแบบรุ่นนี้นะปกติเนี่ยถ้าปกติเลย เราใช้คู่กับ Honeywell เนี่ยครับ TB 7980A นะก็คือคู่กันเลยไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเพราะว่าเขาตัวนี้เขาสั่งเปิด on off ได้นะครับแล้วก็เปิดแบบ linear ได้แบบป๊อปได้นะแต่ลูกค้าเขาจะเอาโป๊บครับไปวัด น้ำนะครับเคมีของลูกค้านะครับแล้วอุณหภูมิเขาใช้ประมาณ ต่ำครับตัวนั้นมันไม่สะดวกในการตั้งนะผมก็เลย เลือกนะครับเป็นคาเรลนะครับ IR 33ให้ลูกค้านะครับตัวนี้เรา set point อุณหภูมิได้ตามที่เราต้องการนะ2ได้3ได้4ได้5ได้10ได้นะครับแต่ว่าเรา test กันที่26องศานะเพราะว่าแอร์ห้องนี้ประมาณนี้นะครับโอเคตอนนี้ยังไงนะครับตอนนี้อากาศก่อนดูอากาศในห้องนะครับคือ 33.5 นะ แล้ววาล์วก็จะเปิดสุดนะครับนี่วาล์วเปิดสุดก็คือโวลต์ที่เข้าออกนะครับเป็น10โวลต์นะทีนี้ลองให้อากาศเย็นดู อากาศเย็นอากาศเย็นเพื่อนดูนะตรงนี้แป๊บนึงซิมตรงนี้นี่เห็นไหมครับสนะทีเวนะครับ 100% นะ เปิด 100% นะครับแล้วก็ น้ำก็เข้าไปใน load ใช่ไหมครับระบายความร้อนให้ product นะครับแล้วทีนี้เดี๋ยวน้ำเย็นนั่นนี่ดู นี่อากาศเริ่มเย็นนะครับ เห็นไหมครับตื้อละเห็นไหมนี่ตื้อเห็นไหม วาล์วก็จะวาล์วทำงานเห็นไหมครับดูวาล์วทำงานก่อนดูวาล์วทำงานนะครับ หัวขับก็จะเริ่มหรี่วาล์วนะครับไม่ให้น้ำเข้าน้อยนะครับเพราะว่าอากาศมัน ตอนนี้เราวัดอากาศเริ่มเย็นแล้วแต่ว่าเราสามารถเอาไปวัดน้ำ product นะครับน้ำลายนะครับได้นะคือเลี้ยงอุณหภูมิครับให้ไม่ให้มันเสถียรแล้วกันเลี้ยงอุณหภูมิให้เสถียรนะครับนี่ อุณหภูมินะครับ25แล้วเขาตัดนะครับเท่ากับ0โวลต์นะแต่วาล์วก็เริ่มปิดน้ำไม่ให้เข้าระบบนะครับวาล์วเริ่มปิดน้ำไม่ให้เข้าระบบ ตรงนี้นะครับโอเคดูโอเคประมาณนี้นะประมาณนี้ก็ ปิดเปิดนะครับ ตาม set point นะครับ output เราเลือกนะครับ0ถึง10โวลต์ VDC เท่านั้นนะครับ เราไม่ได้ตัดต่อคอมนะโอเคประมาณนี้นะทีนี้ให้เขาร้อนดูให้เขาร้อนดู โอเคนะให้เขาร้อนดู เดี๋ยวนะตอนนี้เขาวาล์วเขาปิดอยู่ใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวอุณหภูมิร้อนขึ้นใช่ไหมครับ26 27เขาจะเปิดนะครับโวลต์ก็จะมากนะครับอย่างนี้นะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเริ่มขึ้นเลยเห็นไหมโวลต์เห็นไหม ถึง0นะครับวาล์วก็จะปิด ไม่ให้น้ำเข้าคอยหรือไม่ให้น้ำเข้า load ของลูกค้านะครับประมาณนี้นะโอเค เราสามารถเอาไปใช้ได้หลายแบบนะครับก็คือ control AHU นะครับ FCU นะครับ control น้ำเข้า plate heat แลกเปลี่ยนกับน้ำยาเคมีอะไรหลายอย่างครับแล้วแต่เลยนะครับ ลูกค้าไปใช้นะครับเพราะว่าหัวขับเขารับ output 0ถึง10โวลต์ VDC นะครับเรา มี Carel L33 ที่เขาจ่าย output 0 10 โวลต์ DC แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับโอเคเนาะต่อยังไงนี่ดู จริงๆอะต่อยังไงมันก็ไม่ยากนะแต่ว่าเดี๋ยวผมให้ดูจออันหนึ่งสักอันหนึ่งได้ไม่เป็นไรเราไม่ได้ test อะไรนะนี่ต่ออย่างนี้ นี่ ตัวนี้เป็น control เนาะที่ temp นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นหัวขับนะครับแล้ว เราก็ตั้งค่านะครับให้ Carel ตัวนี้ครับเอา output ออกเป็น0 10 โวลต์ VDC นะแล้วก็ ใช้งานได้เลยนะครับนี่ดูหัวขับ โอเคประมาณนี้นะ ใครสนใจก็ลองไอ้ทักเข้ามาเพราะว่าพวกนี้มันเป็นรายละเอียดยิบย่อยเนาะเดี๋ยวแนะนำกันนะครับหรือใครสนใจก็ @empress9 ครับเดี๋ยวเขาก็น้องเขาจะทำไปเสียราคาให้แล้วก็ เรานะครับตู้เนี้ยเราจริงๆอ่ะถามว่าทำยากไหม มันทำไม่ยากแต่ว่าการตั้งโปรแกรมอะไรมันค่อนข้าง ยากนะครับแล้วลูกค้าเคยซื้อไปแล้วทำหัวขับพังนะครับผมก็แนะนำว่า ให้ผมทำให้ดีกว่าไม่ได้อยากจะขายของแต่ว่าเราทำไปแล้วเราก็ใส่ mark ใส่เบอร์แล้วก็ให้ manual control ไปด้วยครับมันใช้งานง่ายครับลูกค้าก็แค่เข้าสายก็ใช้งานได้เลยนะครับโอเคประมาณนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย